โอเค เดี๋ยวตอนนี้อีกสักครู่หนึ่งเรารอความพร้อมนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มพิธี อันนี้เซ็นอย่างเดียวไม่ต้องเขียนรายละเอียดอะไรนะคะ
มุ่งการสนับสนุนให้นักกีฬาไทยประสบความสำเร็จในมหกรรมกีฬาต่างๆให้มากที่
ไม่ว่าท่านจะเสนอแนวคิดปัญหาอุปสรรค ซึ่งเราจะนำไปแก้ไขแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะในเรื่องของการติดตาม
ที่บริหารจัดการกองทุนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุน และให้มีอำนาจหน้าที่ติดตามผลการดำเนินการของโครงการ
เงินสำรองนะคะที่มีเพียงพอไว้ในช่วงสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนะคะกรมบัญชีกลางเป็นหน่วยงานกลาง ให้ที่ประชุมได้เข้าใจในอยู่ในบัญชีเงินคงคลังในการบริหารการเงินการคลังภาครัฐนะคะ ทีนี้เงินนอกงบภารกิจของภารกิจของกระทรวงการคลังนะคะ สิ่งที่จัดเก็บมาก็คือรายได้ เงินคงคลังได้กำหนดไว้บัญชีสองบัญชีก็คือบัญชีที่หนึ่งนะคะก็คือบัญชีเงินได้ แต่ยกตัวอย่างอาทิเช่นนะคะ เช่นในเรื่องของเกิดการแพร่ระบาดนะคะ จำเป็นจะต้องใช้วัคซีน
เองนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมี พี่ๆจากสมาคมกีฬาจังหวัดติดภารกิจแล้ว
ไอตัวทั้งระเบียบทั้งอะไรเนี่ยออกมาเป็นแนวทางปฏิบัติทั้ง ให้มันเป็นไปตาม
จะเน้นย้ำกันอย่างนี้แหละทุกปี เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะมี pain point ที่มันเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วกับกกทส่วนกลางมาสอนกันข้างนอก ซึ่ง มันเหมือนเราต้อง advance เอง นะ จริงๆเรื่องเทคโนโลยี
เจ้าหน้าที่ของสมาคมกีฬาแล้วก็จะมีท่านเลขาท่านผู้บริหาร
มีภาพนิ่งด้วยนะคะแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ กดไลค์ได้ใช่ไหมคะ
ครับ